เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผม ไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ หก มกรานะครับ ตอนนี้มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เข้ามาแล้วนะ ก็มีทั้งตอเรสนะครับ เบคแฮมนะครับ วิดิชนะครับ แล้วก็เอ่ออินซากี้นะ มีหลายคนเลย เดี๋ยวพาไปดูกันแป๊บนึงครับคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห แต่ละคนนะ บอกเลยว่าราคาเนี่ย <laughs> ดูเบคแฮมครับ ไป หกหมื่น เอ็ม แล้วฮะ ยังไม่มีคนเปิดได้หรอกครับป่านนี้ เนมันยาวิดิชครับ น่าจะไม่แพ้กันเลยนะครับ โอ้อยากได้อะเด็กผีเห็นแล้วมือสั่นไปหมดเลยฮะ มีโรลองบองที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อ่ะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวคุ้นๆแป๊บนึงนะ นี่ตอเรสครับ โอ้โห ใครเปิดได้นาทีนึงนะ บอกเลยว่า หล่อสาวหลงครับ เฟอร์นันโดตอเรสครับ นี่อินซากี้ครับ อินซากี้นี่อีกตัวนะ โอ้โห ยืนตำแหน่งเทพมาก ก็เหมาะสมครับ ตัวจริงครับเป็นสายยืนตำแหน่งเทพอยู่แล้วนะ นี่ครับ โรบาปิรัสครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะ มีใครอีก ไล่ไล่ดูซิ เติร์ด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 นี่อาชิโครนี่ครับ โอ้โหอันนี้โคเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกเป็นแบบสิบปีอ่ะ เออ มีซาบีได้ปะเหมือนคุณคุ้นว่าจะเป็นซาบีด้วยนะครับ ตึ๊ดเปาเลต้าอันนี้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ในชุดหนึ่งเลยอ่ะที่แบบเก่งใช้ได้เลยนะครับ เอ้ยไหนเปาเลไหนชาบีเนี่ยยังไม่เห็นชาบีเลยหรือผมเลื่อนเลยมาไกลละ วิกเตอร์เบียอาร์นี่ผมคุ้นๆชื่อครับ แต่ผมไม่รู้จักเขาหรอก ชาบีอยู่ไหนแป๊บนึงนะ ผมเลื่อนผ่านมาใช่ไหมอ่านี่ครับชาบีครับ โอ้โห ค่าพลังนี้มันแบบ ค่าพลังนี้มันอะไรกันครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ เป็นเหตุผลครับที่กิจกรรมใหม่ก็ต้องเข้ามาตามกันไปด้วยครับ นั่นก็คือกิจกรรม Champion Pass ล้อเล่นฮะ <laughs> All Time Icon นี่สิโอ้โห เมื่อกี้มันเปิดมาสับขาหลอกกับเรานะครับ เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เต็ม max ครับ ยืนยันไปเลยฮะ ไม่ต้องกักครับ เราอยากได้ครับ โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ มือสั่นกันไปหมด ก็เหมือนเดิมครับ จะมีแบบบอลนะครับ แบบใช้คำว่าอะไรดี ใช้หนึ่งเหรียญกับใช้สองเหรียญนะครับ แล้วก็โอ้โห อันนี้กดรับทั้งหมด มีถึงไอคอนไหม เฮ้ย อื้อหื หรือว่าเราต้อง โอ้โห แต่มัน สองพันห้าร้อย ไง มันกึดอ่ะ มันกึดไปนิดนึงฮะ เดี๋ยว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 อีก สองพันห้าร้อย น่าจะเยอะไปนิดนึงฮะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน ลองดูก่อน ลองดูเผื่อได้นี้ได้ไอคอนก็อาจจะไม่ต้องนะ อ่ะ ขอทีละ ร้อยไปก่อน เอ้ย โถจะหลอกมัน มิดฟิลนี่ครับ อ่ะ ยืนยัน ปึ๊บ ทีละร้อยครับ ไปก่อนเลยฮะ สีเหลือง สีเหลืองแปลว่าดีไม่ดี เอ้า เอฟเฟกต์อย่างนี้ ฟับ โอ้โห มันได้เหรียญมา แต่ว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ มาฮะ <coughs> ขอทีละสิบไปก่อนละกันนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มาฮะ ทีละสิบไปเรื่อยๆ <coughs> เสียใจอี้แน่ เสียเวลาครับ กดเลยร้อยหนึ่งฮะ บึ๊บ บึ๊บ ค้าง ค้าง โอ้โห ทำไมมันค้างอย่างนี้ ค้างแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดี เฮ้ย เฮ้ย แปลว่าได้ไอคอนแล้วดิ ใช่ปะ <laughs> ได้ไอคอนแล้วหนึ่งตัวครับ โอเค โอเค ได้โอเคครับ ได้ไอคอนมาเปิดละ อย่างน้อยวันนี้ก็ ไม่เหงา อ่า ใช้คำว่า ใช้คำว่าอาจจะไม่เหงา <laughs> ไปครับ เอ่อ ทีละสิบครั้งไปเรื่อยๆ อ่า ทีละยี่สิบไปเรื่อยๆครับ โอ๊ต อื้อหือ เอ๊ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเหรียญมันจะใช้ได้อีกนะ หรือเปล่า หรือว่าผมเข้าใจผิด เหรียญมันเอาไปใช้อะไรต่อ อ๋อ ไม่มีนะฮะ เหรียญไม่ได้ใช้อะไรต่อครับ ผมเข้าใจผิดครับ ฟ้าบ โอ้ย ไม่ค่อยขึ้นแล้วฮะ เอ้ย เมื่อกี้ผมน่าจะกดร้อยไปอ่ะ ทันปะ ไม่ทันแล้วดิ เฮ้ย ทันอยู่ มาครับ ร้อย ไปลุย go ahead อื้อหือ ค้าง เอฟเฟกต์มันแรง อย่างนี้ต้องมีไอคอน ฮึด ฮึด โอ้โห คือใครที่เปิดมาดูเนี่ย ไม่ต้องประหลาดใจนะ <laughs> คือมันค้างเว้ย โอ้ <coughs> โห มันอีกนิดเดียวอ่ะ มันอีกนิดเดียวจะได้อีกอันหนึ่งแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวครับ เอาไงดี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สักนิดสักหน่อยดีไหมฮะ อือหือ เอ่อ ยังขาดอีกแค่อันเดียวนะ ฟับ เดี๋ยวผมกลับมาแล้วกันแป๊บนึงข้องใจมากเลยอยากได้สองอันครับเออจริงๆเท่านั้นเองได้สองอัน เดี๋ยวมาแล้วกันนะครับ อ่ะมาครับทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ เอาเพื่อความชัวร์ครับเราจัดกันมาอีก พันห้าร้อย แล้วเป็นว่าวันนี้เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ เพื่อไอคอนครับเพื่อไอคอนนะท่องไว้เพื่อไอคอนครับแล้วก็ยังไม่หมดภารกิจนะครับ เรายังต้องมาเล่นเพื่อลุ้นใบสุดท้ายตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์ค้างเนี่ยเป็นทุกคนนะครับผมก็เป็นนะครับเอ้ยไอคอนต่างหากโอ้โห ไอคอน ไอคอนมาอีกแล้วโอเคครับอย่างนี้ แววดีแววดี สีส้มแบบว่าไอคอนนะอยากได้สักสี่ใบครับวันนี้เป็นไปได้ไหมครับ นี่จัดไปเลยร้อยใบ เปิดไม่ทันตั้งตัว ค้างไปเลย นั่นไงค้างฮะ <laughs> คือ มันค้างที่ เกมนะครับมันไม่ได้ค้างที่ภาพยนตร์เอ่อไม่ใช่ฮะไม่ได้ค้างที่ตัว YouTube นะครับโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่น่าได้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมานอกรอบครับมันไม่ได้จริงๆอ่ะคือผมยัดจนแบบสุดแล้วอะวันนี้ งบหมดฮะยังติดไว้ก่อนละกันแต่ก็ถือว่าได้มาเกินเป้าครับ ได้มาเกินเป้าแบบเยอะมากอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเปิด ได้อะไรกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยตีสักว่าผมมี สามหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราจะเอ้ย สามหมื่น กับอีก ห้าร้อย เอ็ม ดูว่าเราจะได้เบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเปิดไปก่อน ยังไม่ต้องนับใดๆก็คือใดๆครับตอนนี้เปิดฟึดฟึดฟึด โอ้ยไอคอนนี่มันดีต่อใจจริงๆ ฟึบฟึบอ่ะคิดว่าแพ็คเงินน่าจะ เฮ้ยพอมีอยู่นะ ทำไมแพ็คเงินมาแบบนี้ล่ะ เออ มาครับแพ็คเงินนี่เข้ามาแบบ ฟึบฟึบฟึบ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เมื่อกี้เห็น สามร้อย เอ็ม แวบๆอยู่นะ นี่ super box ครับ ไปไอคอนเท่านั้น ไอเฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าได้แบบปีนี้บวกแปดมันก็ยังไม่น่ามีนะ อ่าโอเคครับ สามร้อย เอ็ม ซื้อไปอีก สามร้อยสามสิบ เอ็ม ครับเดี๋ยวดูกันหน่อยซิว่า เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ อืม มา อันนี้เดี๋ยวผมพอแล้วนะ เดี๋ยวไปนั่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ กับอีกเอ๊บฟึบ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองหมื่น กับอีกห้า ห้าร้อย เอ็ม ครับ ก็ กับเงิน หนึ่งหมื่น ก็ถือว่า ถือว่าพอสมศรีอ่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่สมศรี สูสีสมน้ำสมเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไอ้ที่มีลุ้นแบบ บวกห้าแล้วกันเนาะไอ้ที่ไม่มีลุ้นเนี่ย ไว้ก่อนเลยอะไอ้ที่ไม่ต้องลุ้นเนี่ยไม่เอาเหมือนกัน ฟืบ โอ้โห stat วันนี้เนี่ยบอกเลยนะว่า วิ่งกันตีนขาดแน่นอนครับ อุ้ยแต่พรุ่งนี้ก็ต้องเปิดแหละเนาะ ไหนมาเปิดก่อนเลยฮะ ถ้าได้ตัวดีๆเนี่ยคลิปนี้ ตีบวกโชว์ไปด้วย วี ที อาร์ ครับเบอร์ยี่สิบสาม โอ้โหไอ้นั่นน่ะซิกเกอร์ซันน่ะ โอ้โหแต่ร้อยสองนะ ร้อยสองมันก็ยังพอแบบคุยเดินได้อยู่ครับ อันนี้เปิดไปก่อนเลยแล้วกันนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่ครับลุย ลุย ถ้าอยากได้นะอยากได้อยากได้อองลีครับถ้าถามว่าอยากได้นะเฮ้ยเบอร์เก้าเอ้ย ใคร โอ้โหลิซันโดโรเปสครับ โอ้โห แล้วก็เฟอร์นันดินโญ่ครับ stat ดีอยู่แต่ว่า นั่นแหละ <laughs> ใครนั่นแหละเขาเป็นใครนะครับเฮ้ยตัวนี้มันได้ลุ้นบวกห้าอยู่ครับขอไปสักหน่อยแล้วกัน ฟ้าบ ฟ้าบ ฮึบโอ้โหฟิลิปเป้ครับ มา โอ้ ไป ถ้าถ้าไม่ได้บวกห้าเลยคราวนี้ไอ้แพ็คนี้เดี๋ยวผมเบรกดีกว่า ฟืบใคร ซี บี อังกฤษ โอ้โหไม่ได้บวกห้าไม่น่าขู่มันเลย <laughs> เกลือล้วนเลยพอแล้วเดี๋ยวไม่มีที่เก็บไว้เปิดอย่างอื่นดีกว่า วี ที อาร์ ครับมาอีกแล้วครับเบอร์เก้าอังกฤษ หนวดเฟิร์มเฟิร์มแอนดี้คาโอ้โหพอเลย พอครับ มันมันไม่ถูกต้องฮะ มันไม่ถูกต้องครับเราข้ามไปอันอื่นดีกว่าผมว่านะ อันนี้มันสองใบครับกดกดไปก่อนเลยโทฟับ ฮึบ เบอร์สิบเจ็ด เดอะบรอยไม่ใช่แล้วใคร อาร์ ดับเบิลยู ด้วยเอ้ย แอล ดับเบิลยู ด้วยเปโดรครับ ร้อยสี่นะแล้วก็หนึ่งร้อยครับ โอ้ยมันการ์ดมันละลานตาไปหมดเลยเอานี่ก่อนเปิดก่อน ถ้าได้แบบพวกตัว top top อ่ะเดี๋ยวผมตีบวกเลยโอเคนะถ้าไม่ได้ก็ ถามมันแหละไม่รู้จะตีทำไมโอ้โหเดิน ยังกล้าเดินอีกเหรอ แม่กอด ยังกล้าเดินอีกพระเจ้า มาครับ top สามเอ้ย top ห้าสิบบวกสามพูดผิด เมื่อกี้ผมเห็น top ห้าสิบบวกห้าด้วยอ่ะเฮ้ย ค้ำค้ำดำดำกาหน้าเอเซียงเออโอเค เอเซียงครับอือหือ มาหนึ่งแล้วใช้คำว่าแตกหนึ่งสวยพี่สวยครับ เฮ้ย อันนี้มันต่ำไปเนาะมันไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรครับ เคลียร์เคลียร์ อยากเคลียร์แล้วเกินอ่าเคลียร์ตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้น่าจะได้ลุ้นโอเคอยู่ครับ ฟึบวิ่งฮะ บี โอ อี ฝรั่งเศส เอ็มบัปเป้แหละบวกอะไรเท่านั้นเองเอ้ยบวกห้าร้อยสามโอ้โหมันถูกจังวะเอ็มบัปเป้ มามามา เก็บไว้ครับเก็บไว้ครับช่วงนี้ อืม top ห้าสิบก่อนเลยแล้วกัน top ห้าสิบก่อนเลยฮะ ฟาบ วิ่งครับเบอร์เก้าเฮ้ยโซเลสโอ้โหก็ก็ดีแหละแต่ว่า คือจะว่าโอ้ยหมื่นสามดีแหละมันก็ดีแต่คือแบบมันไม่สุดอะนึกออกไหมมันเก่งนะ ก็รีวิวไปแล้วครับมันก็เก่งอะแต่คือมันไม่สุดครับเหมือนขี้แล้วออกครึ่งเดียวอะ อ่ะวิ่งครับ เฮ้ย โอ้โหเตรเซเก้ โอ้ร้อยสี่ อืมมา อันนี้ต้องดีๆเลยนะ ดีๆมา จะตีบวกให้ดูสักใบหนึ่ง อืมเบอร์สิบ เอ้ยกุลิตโอ้โหมาแล้วมาแล้วฮะ นึกว่าจะไม่มาครับเฮ้ยทำไมราคามันถูกจัง ทำไมกุลิตมันถูกจังไงเดี๋ยวนี้ โอ้โหเห็นราคาแล้วแบบ ไม่กล้าตีเลย <laughs> เห็นราคาแล้วไม่กล้าตีกุลิตโอ้โหแล้วปีเราโยฮีโร่ยังจะมาอีก ยังจะมาอีกโอ้ตายแล้วเดซายี่ครับ โอ้โหทำใจไม่ได้เลยกุลิตราคานี้ มีตัวไหนน่าลุ้นอีก เหลืออันนี้สองใบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวขอดูพื้นที่แป๊บหนึ่งครับ พื้นที่มี ไปเอเชียก่อนเลย ไปฮะ เราไปเอเชียกันอย่างเร็วๆครับ ฟ้าบ เฮ้ยโอ้โหมาพูดพูดว่าเร็วปุ๊บแม่งเร็วเลยแป๊บนึงนะเปลี่ยนก่อนกุลิตครับ ฟ้าบ เอาไหมเอาเท่านี้ก่อน แล้วก็จะได้มีเนื้อที่ฮะ ไปการแบบเปิดเพิ่ม เออร้อยหกมาแล้ว โอ้โห ราคามันถูกจัดเลยอะ ถูกยังกะขี้ฮะ ตอนนี้กุลิต รอยัลฮีโร่ เอ้ย ผมว่าปีเนี้ย คุ้มแล้ว ถ้ากุลิตราคาเท่านี้นะ อันนี้มีลุ้นถึงบวกห้าครับ จัดก่อนสักสาม สักสี่รอบ สี่รอบพอวะ สี่รอบน่าจะพอครับ สี่รอบใบแรกครับ เบอร์สิบเอ็ด อาร์เจนตินาครับ ใคร ดิมาเรีย โอ้โห ไปไกลๆเลย <laughs> มา ขอแพงๆครับ ขอแพงๆ จะมาตีบวกครับ ชุดขาว โอ้โห ญี่ปุ่นข้ามเลยฮะ โอ้ มินามิโนะครับ เฮ้ย stat มันน้อยจัง แต่ราคามันได้อยู่นะ โอ้โห ไม่อยากลุ้นเลยอะเมื่อกี้ นะ น่าจะได้อีกนิดนึง ฟึบ ฟึบ ขอลุ้นหน่อย โอ้โห เบอร์สามเก้า กดกดข้ามเลยไม่ต้องคิดเลยฮะ โอ้ จริง เบอร์สามเก้าผู้กดข้ามไม่คิดเลยอะ เอ่อ ถ้าจะตีกุลิตเนี่ย ถ้าจะตีกุลิต แป๊บหนึ่งนะ ต้องซื้อเพิ่ม ต้องซื้อ โอ้โห แพงจังแป๊บนึงนะ น่าจะมีแบบสองสามพันแน่เลยแบบนี้ เออ เท่าสองพัน เอ็ม อะไรเงี้ย โอเคอยู่ เออ เห็นสองพันข้างบน โอเคครับ ได้มาหนึ่งแล้วฮะ ขาดอีก ขาดอีกสองใบครับ นี่สองพันห้า โอ้โห ข้ามมามาสองพันแปด สองพันเจ็ด อืม อ่ะ มา ขาดอีกใบหนึ่งฮะ โอ้ สองพันแปด เอามา มา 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 เอ๊ะ อ๋อ โอเค คานาวาโร่ไม่ได้รับมาด้วยครับ ปึ๊บ ซัดกันตรงนี้แหละครับ กุลิต เอาไปกันอย่างรวดเร็ว รวดเร็ว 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 <laughs> เดี๋ยวจะไม่เร็วละ ไปเร็วๆ มา ปึ๊บ ติดเฉย โอ้โห อือหือ อ่ะ มา ก็ยังดีครับ แปลว่าครับ เลิกกับดวงเนี่ย เข้าข้างกับเราแล้วฮะ มาสามใบครับ โอ้โห เอาจริงก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะ แต่ก็ขอหวังนิดนึงแล้วกันครับ ขอทีละใบนะ ขอตัวใหม่ครับ ใบแรกครับ โก้ ฮึบ เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ละเฮ้ยอังกฤษเฮ้ยแต่เบอร์ใหม่อ่ะ ซี บี ใครอ่ะ โอ้โหคาแรคเกอร์ เมื่อกี้นึกว่าดูผิดเป็นแบบวิดิตอะไรอย่างเงี้ยมันยัง <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสุดเลยตัวเนี้ย <laughs> เจ็บสุดๆโอ้ตัวแรกมาอย่างเจ็บครับ ไปใบสองครับ ฮึบวิ่ง เบอร์โอ้อิตาลีโอ้โหคานาวาโล โอ้โหเอ้ยอ๋อตกใจทำไมรูปเขาเปลี่ยนโอ้โหแต่คานาวาโลอ่ะมัน โอ้โหตึงเปี้ยเลยอ่ะ อือหือ อือหือ เครียดเลยแป๊บนึงเหลือใบท้ายขอดูก่อนที ว่า forward icon เนี่ยมันมีโอกาสจะได้ใครบ้างครับ โอ้โหเอาจริงเนี่ย forward มันก็ไม่ใช่ว่าดีนะ เห็นป่ะ เห็นป่ะตัวละพันก็มีอ่ะเรียกง่ายๆว่าตัวแบบ ขี้หมูขี้หมาก็ดีอ่ะก็มีครับ คือจะดีขึ้นอ่ะมันต้องแบบหมื่นขึ้นอ่ะ นึกออกป่ะ ต้องหมื่นขึ้นนะครับ ตึงเลยตึงเปี้ยครับแบบนี้ เปี้ยเลย <laughs> โอ้โหไม่คิดว่ามันจะเปี้ยขนาดนี้เนี่ย โอ้โหขอเปิดแป๊บนึง เครียดเลยแป๊บนึงโอ้โหความดันขึ้น โอ้ วิ่งครับเบอร์สิบรอยสักเนมาครับ โอ้โห มา ใบสุดท้ายของวันนี้ครับ อยู่ไหนฮะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะดีนะอะไรแบบเนี้ย พอมานั่งนั่งคิดคิดคิดไปคิดมาแบบเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ใบสุดท้ายครับ ก็ เฮ้ยขาวๆเบอร์เก้าโอ้ โหแอดฟูเคอร์ มีอยู่แล้วเอามาทำไมไม่อยากได้โอ้โห โอ้ ตายวันนี้ครับ คือ โอ้ <laughs> จะว่ามันแย่ไหมอะเหรอ มันแย่ครับเออมันถ้าถามว่าแย่ไหมมันแย่นะ เห็นไหมคือถ้าว่าด้วยมูลค่ามันไม่แย่หรอกแต่ไอ้ตำนานสามตัวที่เราได้มาครับมันแย่ไง เออ นะครับก็เลยแบบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยฮะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือตอนแรกทรงมานึกว่าแบบเฮ้ย ผมว่าตอเลสมันก็ต้องเป็นอะไรแบบเนี้ยนึกออกว่าขาวๆแบบผอมๆอ่ะ แล้วดูดูนี่มันจะไม่ผมคิดได้ไงร้อยแปดสามสูงน้ำหนักแปดสิบรูปร่างผอม แล้วตัวขาวจั๊วะแล้วดูมาดูตอเลสครับ โอ้โห คือแบบทรงมันต้องแบบ เนี้ยร้อยแปดหกน้ำหนักเจ็ดแปดรูปร่างมาตรฐานแล้วก็ตัวขาวจั๊วเหมือนกัน มันจะไม่ผมคิดได้ไงโอ้โห ใครไม่คิด ผมก็คิดนั่นแหละ ตายตายช็อตนี้ นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวถ้ามีการรีวิวตำนาน gen ใหม่ก็จะรีบลงให้ดูนะ เริ่มลงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ